กิจกรรมกลางแจ้งของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้คุณครูพาเด็กๆเล่นแชร์บอล อ่ากฎกติกามารยาทตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเอาความสนุกเข้าว่าโอ้โห นี่มีตัวปัดมีตัวปัดครับท่านดี เข้าไปเข้าไม่เข้าโอ้ เป็นการประสานงานกันที่ลงตัวมากเลยนะครับท่านนี่คือ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแยกชายหญิงใช่ไหม อ๋อ อาเป็นเลขให้หนึ่งสองอ้าว เอาเลย หมายเลขสองได้หนึ่งแต้ม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะหันหลังโยนให้ นะครับนี่ส่งลูกนี่ นี่เอากฎกติกามารยาทไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องเล่นถึงของมารยาทไอ้ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องเน้นกติกามากมายเน้นความสนุกสนานเขาว่านะครับ นี่ โอ้โห ยังยังยัง เอาเลยนี่ เป็นการแข่งขัน ระหว่างนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสองทีมซึ่งตอนนี้สีเดียวกันเลยครับ แต่ว่าเขารู้กันว่าสีไหนใครอยู่ทีมไหนนะครับแบ่งเลขเป็นหนึ่งสอง อ่าอันนี้ยังไม่ได้เน้นในเรื่องของกติกานะครับการแข่งขันแต่เน้นถึงความสนุกสนานเขาว่านะครับนี่คือวันนี้เป็นวันที่ อากาศเย็น กว่าทุกวันนะครับเลยมีการออกมา เล่นกีฬากลางแจ้งก็ เด็กๆทุกคนน่ารักนะครับทุกคนสนุกสนานเฮฮากับคุณครู อ่านี่โอ้โหมาแล้วโอ้โห โอ้โห อ่าคุณครูจะส่งลูกนะครับ อ่าเข้าสู่สนามนี่เอารับแล้ววิ่ง โอ้โห โอ้ยนิดเดียว เขาว่าไม่ต้องห่วงสนามนะครับไม่มีลูกออกไม่มีลูกออก เล่นได้เลย นี่นี่นี่โอ้โห
Okay. Yeah.